ข่าวผลงานของนักกีฬาไทยนะครับกับการแข่งขันเทคบอลเวิลด์ซีรีส์ปักกิ่งซึ่งแข่งกันที่จีนนะครับที่กรุงปักกิ่ง นี่เป็นรอบชิงชนะเลิศในประเภทคู่ผสม ทางภัคพงษ์เดชเจริญกับทางสุภาวดีวงคำจันทร์เสื้อสีฟ้านะครับของไทยดีกรีแชมป์โลก2สมัยติดต่อกันเจอกับมาเร็กโปเควปจากโปแลนด์กับคินก้าบาราบาซี่จากโรมาเนีย
ค่ะ ก็เอาชนะไป 2-0 เซตด้วยคะแนน 12-8 และ 12-8 ค่ะ พักพงศ์กับสุภาวดีนะคะก็คว้าแชมป์ไปครองเลย รับเงินรางวัล 145,000 บาท
ครับ ทั้งสองคนก็มีฉายานะครับภัคพงษ์เดชเจริญเนี่ยฉายาต้นราชนาวีส่วนสุภาวดีวงคำจันทร์เนี่ย AKA คือกัปตันนิดถุงเท้าแดงไง
AKA น่ารักเชียวนะคะ ต้องใส่ถุงเท้าแดงตลอดหรือเปล่านะเนี่ยก็ใส่ถุงเท้าแดงนะเนี่ยอาจจะเป็นแบบกิมมิคของเขาอะนะคะ
<laughs> นี่ไง ครับ
นอกจากนี้ค่ะก็มีคู่ผสมไทยด้วยค่ะ ก็จะเป็นจุฑาทิพย์กันทนงกับจีรติจันเลียงนะคะ ก็ได้เป็นเหรียญทองแดง เพราะว่าแพ้ให้กับภัคพงศ์แล้วก็สุภาวดีในรอบรองชนะเลิศนั่นเอง
ครับส่วนประเภทคู่ชายรอบชิงชนะเลิศภัคพงษ์เดชเจริญกับจีรติจันเลียงของไทยนะครับไปแพ้เอปอจีอจีเดียกจากโรมาเนียกับมาเร็กโปเควปของโปแลนด์วุดวิดแพ้ไป1-2 เซต 12-10 10-12 แล้วก็ 11-13
ค่ะ สรุปผลงานทีมเทคบอลไทยค่ะทำได้รวม 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดงในการแข่งขันที่กรุงปักกิ่งค่ะ
ครับเทคบอลของเรานี่ระดับโลกนะครับสู้กับประเทศอื่นสบายเลย
ค่ะ